สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ออนอยู่ที่ธีรพรคลินิกนะคะ วันนี้ไลฟ์สดของธีรพรคลินิกค่ะ ใครที่เข้ามาชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ธีรพรคลินิกด้วยนะคะ ทั้งทาง Facebook ทาง YouTube รวมไปถึงทาง TikTok ด้วยค่ะ วันนี้จะพามาเยี่ยมชมธีรพรคลินิกว่าที่นี่เนี่ยนอกจากการทำศัลยกรรมนะคะ ดึงหน้าทำตาทำจมูกแล้วเนี่ยเรายังมีหัตถการอื่น ๆ ที่จะช่วยดูแลให้เราเนี่ยสวยหล่อขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น HIFU ทำเติมโบท็อกฟิลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถมาที่ธีรพรคลินิกได้นะคะ แต่วันนี้เนี่ยน้องออนเนี่ยมีนัดกับลูกค้าท่านหนึ่งค่ะ ชื่อพี่เป็กนะคะ เพราะว่าลูกค้าท่านนี้เนี่ยมาจากต่างประเทศค่ะ แล้วมาทำ facelock แล้วเพิ่งทำได้แค่ 7 วันเท่านั้นเองนะคะ ก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมมาชมค่ะว่าการทำ facelock แค่ 7 วันเนี่ยเห็นผลลัพธ์แบบว่าเปลี่ยนแปลงเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูภาพก่อนทำ facelock ก่อนดีกว่านะคะ ของพี่เป็กค่ะ เป็นแบบนี้ นี่ เป็นแบบนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตกันค่ะว่าทำ7วันแล้ว facelock ของพี่เป๊กนะคะที่ทำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับธีรพรคลินิกด้วย หรือใครที่มีคำถามอยากจะ ให้ตอบเรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีคนตอบให้หรืออาจจะให้น้องออนตอบเองเนี่ยแหละค่ะ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้ แต่เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าพี่เป๊กเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนกับการทำ facelock 7 วันอาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าชั้น 3 เนี่ยจะมีห้องสำหรับไว้ดูแลลูกค้าดูแลคนไข้เข้ามาล้างแผลทำความสะอาดแผลเราก็จะมีสระผมไดร์ผมให้ด้วยค่ะ ก็จะมีเสียงดังนิดนึงแต่อันนี้คือชั้น 3 ค่ะ ก็จะมีหัตถการด้วยนะคะนี่เป็นห้องคุณหมอที่ทำในเรื่องของผิวหน้าค่ะ คุณหมอหนุ่มนะคะ คุณหมอหนุ่มก็มีคนไข้อยู่ค่ะ ซึ่งอยากจะฟิลเลอร์โบท็อกเติม ปากฟิลเลอร์สวยงามก็สามารถมาได้นะคะ เนี่ยค่ะเสียงใดดังมากนี่คือกำลังสดอยู่จริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาพบพี่เป๊กกันดีกว่าค่ะ พี่เป๊กสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะนี่คือพี่เป๊กนะคะ นี่มาจากออสเตรเลียเลยนะคะนี่
ค่ะ
เมื่อกี้ให้คุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้เราไลฟ์สด Facebook ค่ะ ให้คุณผู้ชมดูแล้วว่าเนี่ยก่อนที่พี่เป๊กเนี่ยจะมาทำ
อ๋อค่ะ
facelock พี่เป๊กมีปัญหาเรื่องของใต้ตา
ใช
แล้วก็หางตาคว่ำคือแบบดูแล้วไม่สดใส
่ ใช่หน้าหมอง
หน้าหมองถามพี่เป๊กนิดนึงเผื่อคุณผู้ชมที่ชมไลฟ์สด อยู่อะค่ะ แล้วแบบว่ามีข้อข้องใจว่าทำไมถึงตัดสินใจมาที่ธีรพรคลินิกคะพี่เป๊กซึ่งอยู่ต่างประเทศด้วยคือจริงๆต่างประเทศเนี่ยก็น่าจะมีคุณหมอมีคนแบบว่าสถาบันหรืออะไรเงี้ย แล้วทำไมถึงเลือกธีรพรคะพี่เป๊ก
ค่ะ ตอบโจทย์อะค่ะเวลาคิดว่าเวลาเข้ามาทำเนี่ยใช้เวลาสั้นมากซึ่งทุกครั้งที่กลับมาเมืองไทยก็จะมีเวลาไม่ยาวอย่างครั้งนี้ก็มาแค่2อาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาหาคุณหมอแล้วก็จากที่ดู Facebook อยู่ที่ออสเตรเลียนะคะก็เห็นคนรีวิวแล้วผลลัพธ์มันออกมาความแตกต่างมันเยอะแล้วก็
ค่ะ
คือเห็นได้ชัดเลยเพราะบางรีวิวนี้ก็เพิ่งผ่าตัดเสร็จแล้วก็เพิ่งตื่นแล้วก็ถ่ายความเปลี่ยนแปลงมัน
ค่ะ ค่ะ
เห็นได้ชัด
แล้วอย่างวันนี้เนี่ยก็
ก็เลยตัดสินใจเข้าที่
เลยตัดสินใจแล้ววันนี้คือจริงๆก่อนที่แบบว่าจะมารีวิววันนี้เนี่ยคือก่อนที่จะทำเนี่ยก็ได้เจอน้องออนแล้วน้องออนก็เห็นแล้วว่าคือหน้าพี่เป๊กแบบว่ามีปัญหาหลายจุดเหมือนกันแต่พอทำไปแล้วเนี่ยความเปลี่ยนแปลงเยอะมากให้กล้องนะคะซูมใกล้ๆนี่คือการทำ
ค่ะ
facelock แค่7วันค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ ไม่มีบวมช้ำเขียวเลยนะคะแผลเนียนกริบเลยค่ะนี่อันนี้เป็น facelock บนนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ชมการไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะคะพี่เป๊กค่ะมาจากออสเตรเลียเลยแล้ววันนี้เป็นวันที่7เองนะคะกับการทำ
ค่ะ
facelock ซึ่งบอก ทางคุณหมอว่าอยู่เมืองไทยได้แค่2อาทิตย์เองใช่ไหมคะนะ
ใช่ตอนแรกมายังไม่คิดว่าจะได้ทำเลยเพราะว่ามันต้องมีเวลาที่แบบว่าคุณหมอต้องเรียกกลับมาเช็คแล้วก็ฉีดยานู่นนี่นั่นแต่ก็พอนี้พอมาคุยกับคุณหมอคุณหมอว่าอืมได้
ค่ะ ค่ะ ได้นะคะแล้วมีความเปลี่ยนแปลงจากคนรอบข้างเป็นเสียงยังไงบ้างคะ
ค่ะที่บ้านเขาก็ไม่ทราบว่ามาทำเพราะว่าก็คิดว่าจะเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนแต่เสร็จแล้วก็ตัดสินใจทำเพราะว่ามั่นใจว่าออกมาผลลัพธ์ที่ได้จะตอบโจทย์ก็พอดีคุยวิดีโอคอลกับครอบครัวที่บ้านอะนะคะเขาก็บอกว่าเออหน้าเปลี่ยนไปนะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ลุกยั้งเกิน
อืม นะคะ แต่ ดูเด็กลงไปเลยจริงๆคือจากที่เราดูรูปคุณผู้ชมก็เนี่ยค่ะได้ดูรูปแบบ
<laughs> ได้
ก่อนทำแล้วพอมาดูหลังทำแล้วนี่คือผ่านไปแค่7วันเองมันมีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากอย่างที่บอกไปอ่ะพี่เป๊กค่ะว่ามาทำ facelock ที่ธีรพรนะคะคือหนึ่งเนี่ยมันแก้ไขปัญหาที่มันตรงจุดจริงๆ
ใช่ใช่เห็นด้วย
อย่างเรามีความหย่อนคล้อยนะคุณผู้ชมค่ะความหย่อนคล้อยเนี่ยมันมาตามอายุของคนเราอยู่แล้วอย่างน้องออยอย่างพี่เป๊กเนี่ยก็คือแบบว่า50ต้นๆเนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่แล้วอะแต่ว่าเราแก้ไขปัญหาให้มันตรงจุดการแก้ไขปัญหาตรงจุดก็คือการทำ
ถูก
facelock นั่นเองค่ะคือผ่าตัดแล้วล็อกข้างในเพื่อให้แบบว่าความหย่อนคล้อยเนี่ยมันหายไปแล้วมันก็ได้ความสดใสกลับมาด้วยอย่างบางคนที่มีตาแบบว่าหางตามันเริ่มตกๆค่ะพอทำ facelock ปุ๊บเนี่ยหางตามันก็จะขึ้นด้วย
อืม ค่ะ ดึงหน้าขึ้นไปด้วยเนาะอืมใช่
ใช่ค่ะมันก็จะได้ความกระชับของผิวกลับมาอีกด้วยและนี่คืออีกหนึ่งเสียงนะคะหลายคนเชื่อว่าที่ชมการไลฟ์สดอยู่ ตอนนี้ โควิดเอยอะไรเอยเนี่ยก็รู้สึกเครียดไม่ไหวแล้ว การมาทำให้ตัวเองเนี่ยมีความมั่นใจหรือสวยขึ้นเนี่ยมันก็แก้ไขปัญหา
เพิ่มความสุขให้กับตัวเองด้วย
เพิ่มความสุขให้กับตัวเองใช่ไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการ
<laughs> ใช่
แก้ไขปัญหาในเรื่องของจิตใจเราด้วย แล้วใบหน้าเราก็สวยงามขึ้นด้วย
อืม ใช่
ตอบโจทย์จริงๆสำหรับการทำ facelock แต่นอกจาก facelock แล้วนะคะ ที่ธีรพรคลินิกก็ยังมีแบบว่าทำตาสองชั้น ทำจมูกหรือแก้ไขจมูกบางคนเนี่ยไปทำจมูกมาพี่เป๊กน้องออนนะเห็นแล้วแบบ
ใช่
จมูกทะลุอะแล้วจะต้องแก้ไขจมูกที่ธีรพรคลินิก คุณหมอก็แบบว่าทำให้แบบแล้วที่นี่เนี่ยก็คือจะใช้ไขมันกับเนื้อเยื่อเทียมมาทำแล้วจมูกเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะพี่เป๊กใช่
อืม อ๋อ ธรรมชาติเพราะของเราเองใช่ไหมคะที่เอาออ่กมา
ใช ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครสนใจสามารถทักใน
ค่ะ
inbox หรือว่าเขียนเป็นแบบว่าคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ สนใจเรื่องอะไรอยากจะให้ตอบเรื่องอะไร สามารถถามได้มีไหมคะ มีคนถามอะไรมาไหมคะ
มีแต่บอกว่าสวยค่ะสวยค่ะสวย
โอ้ย
พี่เป๊ก
อย่างเดียวเลยนะสวยอย่างเดียวเลย
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> จริงๆ
มานะคะถ้าสวยก็มาเลยค่ะสวยด้วยกัน
มีไหมคะในนี้มีไหม
ใน TikTok มีถามราคาด้วยค่ะ
ใน TikTok ทำราคา
ใน TikTok มีถามราคาสำหรับ Face Lock นะคะสำหรับทีมแพทย์นะคะจะอยู่ที่ช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นช่วงบนนะคะจะอยู่ที่ 201,000 ค่ะ ส่วนช่วงล่างนะคะจะอยู่ที่ 301,000 นะคะ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเป็นโปรโมชั่นทำพร้อมกันทั้ง2ช่วงนะคะ จะอยู่ที่ 420,000 ใช่ไหมคะ
420,000นะครับ
<laughs> ถ้าพี่ออนจำไม่ผิดนะ
ครับก็เดี๋ยวให้พี่ออนพูดอีกทีนะเรื่องปัญหาก่อนทำสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่
ปัญหาก่อนทำนะคะ คือความหย่อนคล้อยที่เกิดขึ้นบริเวณใต้ตา แล้วก็ร่องน้ำหมาก แล้วก็ตาคว่ำก็คือหนังตามันตกลงมานั่นเองค่ะ แต่วันนี้เนี่ยคือมันไม่มีตาตกแล้วไง พี่เป๊กแบบว่าหางตาขึ้นแล้วดึงขึ้นใช
ไม่แล้วค่ะ ดึงขึ้นไปหมดแล้วหมอ่ช่วย <laughs> ช่วยกู้หมอช่วยกู้
อ่ะมาดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนี่คือ 7 วันเท่านั้นเองนะคะ ในการทำ facelock บนค่ะ 1 ช่วง 1 ช่วงนี้แหละค่ะก็คือ 201,000 นะคะ แต่ถ้า 2 ช่วงเนี่ยก็จะยาวลงมาข้างล่างนี้เลยค่ะเป็นช่วงล่างนะ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้จากการทำ Face Lock ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ชมการไลฟ์สดอยู่ อยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะเข้ามาปรึกษาก็สามารถเข้ามาได้ที่ธีรพรคลินิก ถ้าชมคลิปนี้แล้วอยากจะแบ่งปัน อยากจะแชร์ก็สามารถกดแชร์ได้นะคะ หรือเขียนคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ว่าอยากจะให้เราตอบเรื่องอะไร หรืออยากจะถามเรื่องอะไรค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างของพี่เป๊กแผล7 วันแล้วอย่างของพี่ออนนะฮะ
ของพี่ออนปีเศษๆแล้วค่ะ เพราะว่าพี่ออนทำตั้งแต่
ปีกว่า
ปีกว่าแล้วนะ
ปีกว่า
พฤศจิ
คะอ่ะ พฤศจิ
ปีกว่าเราดูปีกว่า
นี่ค่ะ ไม่เห็นไม่เห็น
อืม
ไม่เห็นแล้วเนี่ยเห็นปะ
เลย อันนี้เป็นเหมือนศัลยกรรมซ่อนรอยแผลนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นด้วยเลย เพราะว่าทำเสร็จก็กลับบ้านเองได้ แล้วก็
ทานโจ๊กกัน
ทานโจ๊กทานโจ๊กอะไรโจ๊กที่นี่อร่อยด้วยใช่ไหมคะพี่เป๊ก
ใช่ ทุกคนพูด
ลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
รีวิวโจ๊ก
ใช่
พอผ่าตัดเสร็จใช่ไหม
อยากเจอแม่บ้านอยากเจอเชฟ
จะต้อง
เจอแต่หมอขอเจอเชฟ
ก็คือพอทำเสร็จปุ๊บตื่นลงมาปุ๊บอาจจะตึงๆนิดนึงมาทานโจ๊กแล้วก็ทานยาแก้อักเสบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับบ้าน
อืม
พอบ่ายๆอีกวันหนึ่งก็มาทำความสะอาดแผลล้างแผลแล้วก็สระผมแล้วก็กลับบ้านอีกวันนึงคือใช้ชีวิตไปกลับอยู่ธีรพร
อืม
ประมาณ1สัปดาห์เนี่ยค่ะแล้วนี่คือวันที่7นะซึ่ง สวยกริบเลยแล้วก็ไม่มีร่องรอยอะไรให้แบบว่ากังวลใจเพราะว่าถ้ายิ่ง
ดีขึ้น
ใช้เวลามากขึ้นนะคะคือมันก็จะรอยมันก็จะค่อยๆหายไป
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของ ริ้วรอยเรื่องของความหย่อนคล้อยของผิวก็ต้องใช้ Face Lock เท่านั้นนะคะในการแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยตอบโจทย์มากๆคือถ้าถามว่ามันเหมาะสำหรับคนวัยไหนต้องบอกว่ามันเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเลยนะคะไม่ว่าจะแบบ20 ปลายๆแต่ว่ามีปัญหาความหย่อนคล้อยก็สามารถทำได้ก็อาจจะทำแค่ช่วงเล็กอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ
ใช่
เบบี้ไป
อืม
หรือบางคน30กว่า40กว่าซึ่งปัญหาแต่ละคนเพราะว่าผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะพี่เป๊กค่ะมันขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนปัญหาของแต่ละคนเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาความหย่อนคล้อยสามารถมาทำ
ใช่ใช่
facelock ได้เลยหรือมีปัญหาเรื่องของชั้นตาไม่เท่ากันหนังตาตกหรือหนังตาเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถมาทำตาสองชั้นได้
อืมใช่
หรือแก้ไขจมูกอยากจะเป็นจมูกที่แบบว่ารับซับคือก่อนทำเนี่ยที่นี่ก็จะแบบว่าดูโหงวเฮ้งด้วยนะคะพี่เป๊กคุณหมอเนี่ยคือแบบว่าครบหมดเลยค่ะบางคนเนี่ยมาทำจมูกเนี่ยไม่ใช่อะไรนะแก้ไขโหงวเฮ้งให้ดูดีขึ้น
อืม อันนี้น่าสนใจ <laughs> ค่ะ อ๋อดีเลยค่ะ
ให้แบบว่าทำจมูกแบบทรงรับซับแต่อย่างล่าสุดน้องออนเนี่ยก็ทำกับเขาด้วยเหมือนกันคือทำปาก
อือหือ จริงเหรอ
ฉีดเติมฟิลเลอร์ปากให้ปากแบบว่าดูอวบอิ่มขึ้นนี่
อ๋อ ฝากไว้ที่นี่เลยใช่ไหมเออ
ฝากไว้ที่นี่เลยค่ะพอเขาเรียกว่าพอปากเราอิ่มขึ้นนะคะมันก็จะดูเราเด็กลงค่ะพี่เป๊กขาจริงคือแบบ
อืมใช่ ดูจริงอยู่ใกล้ๆเห็นค่ะชัดมาก
พอ เห็น <laughs> ขอบคุณค่ะพี่เป๊กจริงตอนแรกน้องออนก็ไม่เชื่อนะว่ามันจะช่วยจริงเหรอแต่พอเราแต่งหน้าแล้วถ่ายรูปเราจะสังเกตได้เลยค่ะว่าหน้าเราจะดูแบบดูละมุนขึ้นหน้าดูเด็กลงแล้วก็
อือหือ ถูกถูก
ปกติแล้วเนี่ยเราจะมีร่องปากพอเราอายุเยอะมันจะมีร่องปากหรือว่ามีความคล้ำของขอบปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริง
เติมฟิลเลอร์ก็จะช่วยแก้ไขตรงนี้ได้
อ๋อนี่
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้ามาธีรพรคลินิกเนี่ยจบจริงๆค่ะจบแล้วได้ความสวยที่กลับไปไม่ต้องมีแบบคิดเล็กคิดน้อยเลยเพราะฉะนั้นใครที่ชมไลฟ์สดนี้อยู่แล้วอยากจะเข้ามาปรึกษาสามารถเข้ามาได้เลยนะคะ
อืม ได้ค่ะ
อ่ะ ก่อนจบไลฟ์สดให้พี่เป๊กฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมการไลฟ์สดอยู่นะคะว่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
ทำ facelock ที่ธีรพรคลินิกแล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะที่นี่นะคะปลอดภัยเข้ามานี้ไว้ใจคุณหมอได้เลยค่ะแล้วก็ ระยะเวลาการทำไม่นาน เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่มีเวลามากไม่ต้องตัดปัญหาเรื่องนี้ไปเลยค่ะแล้วก็พักฟื้นแทบจะไม่มีเวลาพักฟื้นเลยค่ะวันรุ่งขึ้นนี้ก็ใช้ชีวิตตามปกติได้แล้วก็ถ้าใครคิดหรือตัดสินใจแล้วก็เช็คหลายคลินิกนะคะ หยุดเลยค่ะ <laughs> คลินิกนี้ตอบโจทย์มาก
อ่ะ
ก็แค่นี้ดีกว่านะ
เพราะว่า
<laughs> ต้องให้มาสัมผัสเอง
คือ ไม่เพราะพี่เป๊กบอกว่าพี่เป๊กพูดไม่เก่งนะแต่น้องออนก็จะจีบพี่เป๊กมาคุย <laughs> วันนี้ขอบพระคุณพี่เป๊กมากๆค่ะที่แบบว่าไว้วางใจธีรพรคลินิกโดยทีมแพทย์ของคุณหมอชลธิศนั่นเองนะคะก่อนจะจบไลฟ์สดอย่างที่บอกไว้ค่ะว่าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะอยากจะแชร์อยากจะแบ่งปันสามารถกดไลค์กดแชร์ได้ค่ะหรือใครที่อยากจะปรึกษาเข้ามาปรึกษาที่ธีรพรคลินิกได้นะคะทั้งการทำศัลยกรรมรวมไปถึงการทำหัตถการต่างๆก็สามารถเข้ามาปรึกษาแล้วก็ให้ธีรพรคลินิกดูแลได้ที่นี่สวยครบจบในที่เดียวที่ธีรพรคลินิกโดยคุณหมอชลธิศนั่นเองนะคะถ้าจบไลฟ์สดนี้ไปแล้วก็สามารถชม
ค่ะขอบคุณคุณออนด้วยค่ะ ค่ะ
rerun ได้วันนี้ขอบพระคุณ คุณผู้ชมที่ติดตามธีรพรคลินิกด้วยนะคะลากันไปแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ให้มาดูแผลใกล้ๆอีกนิดนึงก่อนจบนี่7 วันเท่านั้นเอง
7 วันนะฮะ
อืม 7 วัน
แล้วอย่างพี่เป๊กอยู่ต่างประเทศครับมีเวลาที่ไทยกี่วันฮะ
ครั้งนี้มีแค่2 อาทิตย์ค่ะ
2 อาทิตย์
นี่
ค่ะ
เนี่ยคือ
หมดไปแล้ว1 อาทิตย์
ห
หมดไปแล้ว1 อาทิตย์
ลายคนจะบอกมากว่ามีเวลา2 อาทิตย์พอไหม
พอเลยค่ะเนาะ
อยู่ที่ว่าจองหมอทันว่าต้องรีบจองแล้ว
ต้องรีบจองนะ
ต้องรีบจองแบบลงเครื่องปุ๊บทำปั๊บโอเค2 อาทิตย์ได้
สองอาทิตย์พอดี
หรือไม่อย่างนั้นถ้าไม่อยากแบบว่าเสียโอกาสก็คืออาจจะแบบว่าแชทคุยกันก่อนนัด่วันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช ค่ะเป๊กก็ใช้คุยไลน์กับเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็นัดวันบอกว่าขอให้หมอดูหน่อยอะไรเงี้ยค่ะพอลงเครื่องปุ๊บก็นะ
อ่า ค่ะ นะ มาเลย
<laughs> เจอแล้วก็ ถ้าทำก็ทำเลย2 อาทิตย์ก็พอ <laughs> เวลาพอค่ะ
อืม
นี่ก็เลยอีก7 วัน
อีก7 วันก็จะกลับแล้วค่ะ
นะอีก7 วัน นี้ก็
<laughs> ได้กลับได้นะกลับละ
<laughs> มาดูแลที่นี่เขาก็ดูแลตลอดใช่ไหม
ดูแลตลอดค่ะก็เข้ามาทำแผลก็มีการสระผมให้เราแล้วก็ ตัดไหมเออ5
ค่ะ
วันก็ตัดไหมได้อะไรอย่างเงี้ยอือฮึ
อืมครับอันนี้มีคนดูถามทิ้งท้ายฮะอยากรู้อายุ
ว่า อายุเหรอคะ
เออ
ก่อนหรือหลัง <laughs> ตอนนี้
<laughs> ต้องทายนะก่อนนี่
อ่ะ ให้ทายแล้วอันนี้
ก่อนนี้อาจจะพุ่งไปถึง60
<laughs>
5 49 ค่ะ
อ่า49 นะครับ
49
ค่ะ
ตอนนี้กลายเป็น38 แล้ว
เท่าไหร่อะคะ
อายุอ่อนลงไป10 ปีได้ค่ะ
โอ้ได้ค่ะ
10 กว่าปีเลย
อืม
แค่ชั่วโมงครึ่งในห้องทำนะคะห้องผ่าตัด
ห้องผ่าตัดนะ
ชั่วโมงครึ่งเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปเลยค่ะละค่ะขอบคุณค่ะลากันไปแล้วบ๊ายบาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ